เฮ็ดแนวนี้เนาะ ระเบียงระแนงเพิ่นน่ะ แล้วคือเฮ็ดต่ำแท้เนาะ หรือว่าไม้เบิดบ่ แล้วคือบ่เอาขึ้นอีกพักหนึ่ง เอาขึ้นอีกพักหนึ่ง คือเฮ็ดต่ำแท้เกิ่ง ไม้เบิดบ่ คือบ่เอาขึ้นอีกพักหนึ่ง สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ที่ฮักแพงเบิดสู่คู่สู่คน เบิดสู่หม่องสู่บ่อนเด้อพี่น้องเด้อ พบพ้อช่องยูทูบบ่าวลาวพาเพลินคือเก่าคือเดิม เพิ่มเติมก็ยังอยู่เฮือนนางลอยพี่น้องเนาะ สิมาเบิ่งการเปลี่ยนแปลงของครอบครัวนางลอยกับอ้ายบุญเกิ่งเพิ่นมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ เข้ามามื้อนี้บ่าวลาวก็จัดชุดใหญ่ให้เพิ่นพี่น้องเอ้ย เว้าเพิ่น สั่งสอนเพิ่น บอกเพิ่นเนาะ ก็คือลาวเว้าแหละ บุญเกิ่งลาวว่า คันบ่มีผู้บอกผู้เว้า ลาวก็บ่จัก คิดบ่ออก ลาวว่ามันมืดตึ๊บไปเบิดเลย ลาวว่ามันมืด คิดหยังบ่ออก แม่นอีหลีบ่พี่น้อง แม่นอีหลีบ่ หมู่คู่ญาติพี่น้องก็บ่มีผู้บอกผู้เว้าเพิ่นว่าเนาะ เฮาก็เลยเว้าให้ซะมื้อนี้พี่น้องเอ้ย แต่ก็ว่าเพิ่นสิปฏิบัติแล้วก็สิเฮ็ดตามบ่ หรือว่าจั่งใดก็ อันนี้ก็สิคอยบอกคอยสอนตลอดนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ ไป มื้อนี้สิไปเบิ่งเนาะว่าเฮือนเพิ่น คือเรื่องเฮือนเนี่ยมันขาดแป้นอยู่ 30 แผ่นเด้อพี่น้องเด้อ ตามที่ช่างเพิ่นแจ้งบ่าวลาวมามื้อนั้นเนาะ ก็ขอความเมตตากรุณาสงสารจากผู้หลักผู้ใหญ่เนาะ สำหรับแป้นพี่น้องเอ้ยยังบ่พอเนาะ ถ้าไล่เป็นเงินบาทก็สิตกอยู่ประมาณ 5,000 6,000 บาทพี่น้องเอ้ยเนาะ ถ้าเงินกีบก็สิตกอยู่ประมาณ 3 ล้าน ประมาณ 3 ล้าน 5 นี่แหละพี่น้องเอ้ย 3,500,000 กีบเนาะ เพราะว่าสังกะสีนี่แผ่นละเท่าใด 70 เนาะ แต่ว่าแป้นนี่มันแผ่นละ 110,000 กีบ แป้นแอ้มนี่เนาะ อันนี้คือบ่รวมเด้อ ย้านรอบนี้ย้านเขาคิดค่าส่งค่าหยังนำอยู่เนาะ แป้นน่ะ เงินกีบน่ะแผ่นละ 110,000 กีบ อันนี้คือเฮาไปถามจากฮ้านพี่น้องเอ้ย เป็นไม้อย่างดี ไม้ยางเนาะ สังกะสีน่ะแผ่นละ 70 เนาะ ที่ว่าเขามาส่งนะเนาะ รวมๆแล้วก็ตกอยู่ประมาณเท่าไหร่รวมเลยนะ 3,500,000 กีบเนาะ สิไล่รวมนะเลยเนาะ คือทั้งสังกะสีและก็แป้นเนาะ สิประมาณนั้น เพราะว่าเหล็กตะปอกตะปูนี่มันมีอยู่แล้วเนาะ เหล็กตะปอกตะปู <coughs> ไปพี่น้องเอ้ย ไปเบิ่งไปชมนำกัน อันนี้ก็ที่แจ้งไปนี่ก็เผื่อว่ามีผู้หลักผู้ใหญ่ FC นางลอยหั้นแหละเนาะ สงสารและก็อยากสมทบเนาะ ช่วยเหลือซื้อแป้นและก็สังกะสีเนาะ ที่มันยังบ่พอหั้นแหละ แต่ว่าค่าช่างนี่ก็ยังบ่มีจักกีบจักบาทนะพี่น้องเอ้ย เฉพาะค่าช่างนี่ก็ 17,000 บาทไทย หรือว่า 17,000 บาทไทยเนาะ ແຕ່ວ່າຄ່າຊ່າງທັງເບິດນະ 20,000 ເພິ່ນເບີກໄປແລ້ວ 3,000 ຕອນນີ້ນະ ເຫຼືອຢູ່ 17,000 ຕາຍແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ເອົາໃນເງິນໃນໃສມາໃຫ້ຄ່າຊ່າງ. ກໍບໍ່ເປັນຫຍັງເນາະ ເພາະວ່າເຮືອນຍັງບໍ່ແລ້ວເດ້ເນາະ ເຮົາກໍມີຍາມໃດກໍຈັ່ງໃຫ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ອັນນີ້ກໍດີເນາະ ໄປ ບໍ່ຫຼາຍຢ່າຫ່າງ ຂອບບຸນຂອບຄຸນ FC ເບິດສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນ ຜູ້ໃດທີ່ເຂົ້າມາເບິ່ງມາຊົມ ກໍຂໍຄວາມກະລຸນາເບິ່ງຄລິບໃຫ້ຈົບ ແລ້ວກໍບໍ່ຂ້າມໂຄສະນານຳເດີພີ່ນ້ອງເດີ ເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ບ່າວລາວແດ່ເນາະ. ນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ເຮືອນເພິ່ນເນາະ. ໄປ ວ່າເພິ່ນເຮັດຫຼັກຮົ້ວມື້ນີ້ ຂຸດຫຼັກຮົ້ວນຳມື້ນີ້ເນາະ. ໄປເບິ່ງເພິ່ນເຮັດລະບຽງ ເຮັດລະແນງ ເຮັດແນວໃດອັນນີ້. ໂອ້ ເຮັດແບບນີ້ບໍ? ຕາຍ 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 ເປັນແບບນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ເຮືອນເພິ່ນນີ້. ອໍ ແຕ່ວ່າໄມ້ຕອກຂອກຕາລະກໍເກັບເລີຍເດີພີ່ນ້ອງເດີເນາະ. ໄມ້ຕອກຂອກຕານີ້ກໍທາງອ້າຍບຸນເກິ່ງນາງລອຍນີ້ເກັບມ້ຽນເບິດແລ້ວເນາະ ເປັນເສດໄມ້ຫັ້ນນະ. ມີໄມ້ເສັ້ນທີ່ເຫຼືອນີ້ກໍເກັບເຂົ້າໄວ້ຕາລ່າງແລ້ວເນາະ ເກັບເຂົ້າໄວ້ຕາລ່າງແລ້ວ. ເຮັດແນວນີ້ເນາະ ລະບຽງລະແນງເພິ່ນນະ ລະຄືເຮັດຕ່ຳແທ້ເນາະ ຫຼືວ່າໄມ້ເບິດບໍ່? ລະຄືບໍ່ເອົາຂຶ້ນອີກພັກໜຶ່ງ ເອົາຂຶ້ນອີກພັກໜຶ່ງ. ຄືເຮັດຕ່ຳແທ້ເກິ່ງ ໄມ້ເບິດບໍ່? ຄືບໍ່ເອົາຂຶ້ນອີກພັກໜຶ່ງ?
ຂ້ອຍຖາມວ່າມື້ນັ້ນວ່າຄືບໍ່ຂຶ້ນ ປະມານວ່າຂ້ອຍຢາກໄດ້ປະມານວ່າສ່ຳນີ້. ລາວວ່າເອົາ
ເອົາ ສະບາຍດີ FC ກ່ອນ.
ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ.
ໄມ້ເບິດຊັ້ນບໍ່ ຫຼືວ່າຈັ່ງໃດ?
ໄມ້ໝົດ.
ມັນຕ່ຳໂພດເດ້ນີ້.
ບໍ່ໄດ້ໝົດ ໄມ້ຕັ້ງນີ້ຍັງ.
ຍັງບໍ່?
ຍັງ.
ກໍບໍ່ເປັນຫຍັງ ຖ້າມັນຍັງມີກໍໃຫ້ເອົາຂຶ້ນອີກພັກໜຶ່ງ.
ແຕ່ໄມ້ຊິ້ນອັນນີ້ໝົດແລ້ວ.
ໄມ້ 48 ນະ?
ບໍ່ ໄມ້ຍາວ ໂຕຍາວ ຍັງແຕ່ໄມ້ສັ້ນ.
ກໍໂຕຍາວແຫຼະ ໄມ້ 48 ນີ້.
ໂຕນີ້ຫັ້ນໝົດແລ້ວ ໄມ້ຍັງແຕ່ໄມ້ເຂົາຕັດແບບນີ້ນະ.
ມັນພໍກະເທີນບໍ່? ເຫຼືອເທົ່ານີ້ບໍ່?
ພຸ້ນກໍມີສອງໂຕ. ມີທີ່ໄມ້ອັນນີ້ແລ້ວ ໂຕຍາວໆ ໄມ້ໂຕເຂົາຕອກໄວ້.
ເອົາໄປປາດໂລດ. ລາວມີຢູ່ບໍ່ແນວປາດ?
ບໍ່ແລ້ວ ຄັນມີແບບວ່າ
ຈັກສະຕິງບໍ່?
ຈັກສະຕິງກໍໄດ້ ຫຼືວ່າເລື່ອຍວົງເດືອນເດ້ ລາວມີຢູ່ບໍ່?
ບໍ່ມີດອກ.
ປາດ ເຮົາແບບເຮົາຊິເຮັດລະບຽງນີ້ນາ.
ບໍ່ມີດອກ ລາວບໍ່ມີ.
ເອີ ນີ້ເດ້ ນີ້ ໄມ້ນີ້ເຫຼືອຢູ່ນີ້ ເຫຼືອຢູ່ເສັ້ນໜຶ່ງນີ້ ໄດ້ຢູ່ດອກ.
ໄດ້ ແຕ່ວ່າມັນຫັກໄດ້ບ່າວລາວ.
ມັນແຕກບໍ່?
ນີ້ເດ້ນີ້.
ພໍດີລູກເຮົາຊິຖືກສຽນນີ້ ນີ້ ເຫັນບໍ່ ຕະປູເຮົາຕອກກໍຍັງບໍ່ຢູ່.
ມັນຄືແຕກອັນນີ້?
ໄມ້ມັນດອກ ກໍມັນກໍແຕກ.
ກໍມັນເປັນແບບນີ້ແຫຼະ ໄມ້ມັນດອກ.
ໃຊ້ການບໍ່ໄດ້. ເອີ ເພິ່ນຕອກຂຶ້ນແລ້ວເນາະ ເຫຼືອແຜ່ນໜຶ່ງທາງນີ້ກໍດີ.
ໄດ້
ເຖິງ ຫຼືວ່າປ່ອຍເລີຍບໍ່? ປ່ອຍເປັນຊ່ອງອາກາດເຂົາເນາະ.
ໂດຍ ປ່ອຍເລີຍຕົວນັ້ນ.
ປ່ອຍເລີຍ ປະໃຫ້ເປັນຊ່ອງອາກາດເຂົ້າ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. <coughs> ເອີ ໄມ້ຕອກຂອງຕາກັນ.
ຕົວນີ້ຫັ້ນຢາກປ່ອຍເຄິ່ງໜຶ່ງຊ່ຳນີ້ໄດ້ບໍ່ບ່າວລາວ?
ໃສ່
ຕົວນີ້ປະມານວ່າຊ່ຳນີ້ ໄມ້ແປ້ນນີ້ນະ.
ບໍ່ຕ້ອງແອ້ມຂຶ້ນຄຸງ
ຊ່ຳນີ້
ໄດ້ບໍ່?
ກໍໄດ້ ໃຫ້ມັນແບບວ່າໃຫ້ມັນໂລ່ງແດ່ ໃຫ້ມັນເປັນປ່ອງແດ່ຂ້າງເທິງ ຫຼືວ່າຊິໃຫ້ແບບ ເຮັດແບບອາກາດເຂົ້າ.
ໂດຍ.
ເຮັດແບບອາກາດເຂົ້າຂ້າງໃນໃຫ້ມັນໂລ່ງ ແລ້ວກໍເອົາໄມ້ເສັ້ນນີ້ເຮັດເປັນລະແນງກໍໄດ້ ເຮັດເປັນປ່ອງໄດ້ ແບບວ່າບໍ່ໃຫ້ມັນປ່ອງໃຫຍ່ຫັ້ນນະ.
ໂດຍ.
ຄືຄວາມໝາຍນະ ຄັນຊິແອ້ມຂຶ້ນກະແອ້ມຂຶ້ນຮອດໃສນີ້ ແລ້ວກໍໃຫ້ລາວເອົາໄມ້ອັນນີ້ມາຕີເປັນລະແນງຫັ້ນນະ ເພາະມັນບໍ່ເປັນປ່ອງໃຫຍ່ແຮງ. ໂອ້ ລືມ. ເພິ່ນຊິເອົາແບບນີ້ບໍ່? ຢາກນັ່ງແບບນີ້ບໍ່?
ໂດຍ ແບບນີ້ເລີຍນີ້. ອັນນີ້ກໍເຮັດຜັກ ຄ່ອຍຂູດອອກ.
ໂອ້ຍ ແນວມັນແຫຼະ ສຽນແລະຊິຕຳມືລູກຈັກໜ່ອຍຮະ.
ໂດຍ.
ພໍດີແລ້ວບຸນມີມາຢືນພິງຢູ່ນີ້ ມັນຫັກຕ່ຳໄປ ຕ້ອງເອົາຂຶ້ນອີກພັກໜຶ່ງ ຄືເຮົາວ່າແຫຼະພີ່ນ້ອງ ເອົາຂຶ້ນອີກພັກໜຶ່ງ.
ຂ້ອຍໃຫ້ໄດ້ໃສ່ສາມ ເພິ່ນວ່າບໍ່ແລ້ວໃສ່
ຈັກໜ້ອຍມັນຊິຫົວສັກລົງນີ້ຈັກໜ້ອຍ ມັນຊິພໍດີ ມັນຊິປີນຂຶ້ນອັນນີ້.
ໂດຍ.
เบิดคักพี่น้องเอ้ยแป้นบาดเนี่ย
น้องบ่ลายนะประมาณว่า คันว่าบ่ใส่ตัวนี้เลยคันสมมุติว่าอัดไปตัวนั้นบ่ใส่ตัวนี้ปล่อยระเบียงเลยอะ
ใส่
ตัวนี้นะ
ปล่อยแน่ใส่
ว่าปล่อยแบบนั้นเลย
อันนี้
เออโดย คันว่าบ่ใส่คันบ่าวลาวว่าโอ้บ่ใส่มันแหละแล้วแต่บ่าวลาว <laughs> คักคือกันหาเย็นคือกัน
ตัวนั้น ขึ้นไป ตอกใส่บ่ได้บ่ตัดส่วนแป้นไปอัดซะตัวน่ะตรงแจน่ะ
ได้ตัวนั้นเจนั้นได้
แม่น อัดโลดตัวน่ะให้มันเป็นปล่อง
ได้คือกัน
<coughs> พอกระเทิน พากันขึ้นมานอนแล้วว่าซั่นฝนตก แต่มันก็บ่ได้หัวเนาะ
บ่ มันก็บ่ได้เดินดุนนะนอนประมาณ2-3มื้อ 2 มื้อ
ฮะ ขึ้นมานอนสองมื้อแล้ว
โดยเมื่อวานนี้ก็ มื้อเลขออก
เห็นอยู่บ่ผลสาดมื้อน่ะ
เห็นอยู่
เอ
สักมาติ
อ บ่ยาก
จะเอาลง
เอาเฮ็ด
เอาลงอยู่บ่
แม่นเฮ็ดบ่เฮ็ดกระเทิบสร้างลงไปนี่กันฝนสาดนี่มันหัก อันนี้ ตอกลงไปนี่ หย่อนลงไปอีกประมาณ เมตรหนึ่งบ่ แบบกันฝนสาดให้นะ
บ่ แล้วบ่แม่น มันฮอดพุ่นเลยนะ มันตกพุ่นเลย
บ่แล้วเฮ็ดกระเทิบลงไปซื่อกันมันสาดนี่คันสิเอาไปตกผูพอดีมันบ่มีอากาศลมบ่เข้า เพราะว่าถ้าเราเฮ็ดมันต้องโปกตัวนี้แล้วมันต้อง ปิดตัวนี้บ่ให้พ้นสาดให้ลังนี่ลังซ้อนออกไปแบบนี้นะ อันนี้คือเว้าไว้ซื่อๆได้เผื่อว่ามีงบ คันบ่มีก็ปล่อยแนวนี้แหละเฮ็ดได้ซะทรงแบบมันแนวนั้น
โดย
เออ
เฮาก็เฮ็ดตามเพื่อเขาอยู่
แต่ว่า ระเบียงนี่
ยังต่ำ
ต่
เนาะต่ำแก้ไขได้ไหม
ำแก้ไขได้เพราะว่าสิเอาขึ้นอีก
คันว่าสิเอาขึ้นก็ได้
เอาขึ้นอีกชั้นหนึ่ง หลายคนว่า เรื่องหัวคันไดคือกัน เรื่องหัวกันไดเอาอยู่นี่แหละพี่น้องเอ้ยเฮาว่าได้ ให้เอาอยู่นี่ อันนี้คือเฮ็ดฉุกเฉินซื่อๆได้ บัดให้แล้วนะคือเอาไม้เส้นใหญ่ผู้ใดมาเฮ็ดได้
โดย ได้ยินอยู่อัน
อันนี้เราเฮ็ดให้ชั่วคราวซื่อเพราะว่าเจ้าบ่เฮ็ดเราอะเราเลยเฮ็ดมื้อน่ะ
โดย
เราให้เจ้าเฮ็ดมีแต่ว่าสิเฮ็ดหากบ่เฮ็ด คักอะไรพี่น้องเอ้ยบาดนี่ พอดี
ตัวนี้ก็ปล่อยไปเลยบ่ได้ให้อัดเลยตัวนี้มีแต่เอาปากกลางอัดเอา ยาแต่ขาตะปูลงที่ยา ให้มันกว้างนะ
เข้านี่เพิ่นได้เจาะบ่
ยัง
พวกตะเปาะตะปูเฮาก็เหลือหลายอยู่ติ
หลาย
หน้าต่างหั้นแหละเหลือแต่หน้าต่างพี่น้องเอ้ย
อุ้ยอันนี้ก็มันเขาหลายแล้วนะครับกว้างบ่กว้างลม
เนาะ ได้ดอกหั่นน่ะก็พ้นบ่สาดแล้วแหละเออ
โอ้ยมันสิชะอันนี้ก็ เขาบ่อยู่แล้วประเทศกลางเนี่ยเขาสิไปโลดถ้ามันชะอันนี้ได้
ไปบ้านเก่าบ่
โอ้ยบ่อยู่แล้วมันว่าสิชะอันนี้ได้
ไปบ้าน ไปบ้านเก่าไว้เนาะ
โอ้ กันว่าสิชะยังสิชะอันนี้ได้เออคำมันตามมาเรื่อยแล้วเขาก็ว่าบ่สร้าง
ผลมีตาแล้วคันเนี่ยนะ ผลมีหูมีตาแล้ว
ต่ำลงมาพี่หันว่าบ่ได้เลยมันบ่ลาวคำมันต่ำลงมาพี่หันว่าบ่ได้หันว่าสิชะอันนั้นปะทบ เขาบ่อยู่เลยประเทศนี้เขาสิไปมัน
อันนี้ระเบียงนะ
โดย
เท่านี้ใช่บ่
โดย
เฮ็ดแบบนี้
ไม้บ่พอ
โอ้อันนี้บ่ในไซหัวจะคิดครับในเพลงบอกผิดนะ
ทาง นี่ ตกบน
ปลูกเข้าไปทางป่าผู้บ่
โดยไม่ค่อยสากเอาที่
อ๋อ
ถ้ามันแดดมัน
อาชีงามอยู่ดอกหลัง
ไม้บกนี่เด้ซะ ใช้สร้างว่าสิตัดเป็น
ต่างคนเอา
โอ้ยบอกให้เราตัดก็ยังเราบ่ตัดเพราะว่าหันค่อยอัดจะน้อยนี่บ่ได้ได้
คือว่าบอกให้เราตัดจ้ะ
บอก
ตัดแล้วได้
สีเอาหยังมาเฮ็ดห้าวมันนี่
เอาใหม่เอาไม่นี่แหละ
จะสิเฮ็ดหัวกันแบะได้อยู่บ่
บ่ได้ดอก
เจ้าเห็ด
นั่น
โอ้ย กันเจ้าเห็นหัวกันแม่บ่ได้เจ้าปลูกบ่ได้ดอก
เบิดได้หมักพริก เออบ่ได้
แม่ได้ อันนี้
หมักพริกบ่ได้กินดอก
จะเห็นเขาเห็ดบอกกันไม้อันหาไม้น้อยๆน้อยๆไม่เห็ด อันนี้มันจังสิอยู่แบะ
ข่อยก็เฮ็ดแนวนี้ข่อยเฮ็ด
เฮ็ดอะไร
เอาห้าวนี่ใช้
เจ้า
แบบนี้
เออแบบนั้นก็ได้ที่ได้
แล้วอย่ามันขึ้น
คันน่ะเจ้าอยากปลูกผักน่ะเจ้าเฮ็ดหัวให้แล้วก่อนก็สิหาเบี้ยผักมาให้เด้อ
เห็ดหัวเฮือนกันให้มันแล้ว
เฮ็ดหัวเฮือนบ่
และหัวนี่แหละเฮ็ดหัวนี่
นะ
เออ
เออ
เฮ็ดหัวสวนนี่อยากเบิ่งว่าเออ
เจ้าสิ
พร้อมแล้วพร้อมสิปลูกแล้ว
แต่เจ้าต้องเห็ดให้อยู่แบ่ไง
แบ่
เห็ดที่นะมันบ่ขึ้น
เออ
ว่าเฮือนจังหวะน้ำลังดอก
มันบ่ขึ้นแต่เจ้าเห็ดที่
เฮือนก่อนเดี๋ยวเฮือนก่อนเป็นเฮ็ดแต่ละอย่าง
เจ้ามาขุด
แล้วเฮือน
แล้วเฮือน
อันนี้นะ
บ่ไว้ซื้อแล้วเฮ้ยนี่แหละก็ปลูกเลยแหละ
ปลูก
อ๋อแต่หัวเจ้าเห็ดมือเดียวกันแล้ว
ไม่ดี
ชั่วโมงเฮ็ด
คือข่อยเว้าหั่นแหละอันนี้ไฟน่ะบ่ให้มาดังในตารางเฮือนนี่เด้อ
ดังเฮือนไหนยันว่าสิขึ้นมาดังนี่ก็บ่ให้ดัง
เฮือนงามมันเบิดเลย
ทั้งเฮือนก็บ่ให้ขึ้นไปดังใส่เด้อ
บ่ให้ดังเลยก็เงยเฮือน
เจ้าเห็ดกระเทิบได้เป็นอยู่บ่เห็ดบ่งอันดังไผดังพื้นดังไผนะแม่น
เอาสังกะสีนี่บ่ใส่
อ๋อเอาโลดแล้วกันจะมาอยู่ที่แล้วก็ดีเห็ดพอได้ดังพื้นดังอันหนึ่งข้าวหนึ่งน้ำเด้เห็ดอยู่เห็ดกินแบบนี้นะ
ได้
ได้เจ้าก็เห็ดแล้วแหละ
เอาไม้ตัวนั้นแล้วมาใส่หลักมัน
เฮ็ดบ่อนดังไผเนาะเอาบ่อนใดวะ
นี่มันนี่แหละมันสิปก
คันบ่ต้องเฮ็ดบ่อนนี่นำนี่บ่อนนั้นหลังคาใบถ้วยใบบ่วงแกนี่
เอาพื้นอนาคตเราก็บ่แน่บางทีผู้ใหญ่เพิ่นเห็ดกระเทิบมาให้นี่ก็พอดีแล้วนี่ตอนนี้เนาะ
ใส่
นี่เด้กระเทิบกันฝนกันสาดเด้ตอนนี้เด้ออกมาแล้วมันก็สิงามเห็ดกระเทิบออกมาเด้เจ้าบ่เห็นที่เขาเห็ดกันน่ะ
เห็นอยู่
นั่นอนาคตเป็นหยังนี่เห็ดออกมาเนี่ยฝนมันก็สิบ่เอาก็สิหนึ่งข้าวหนึ่งน้ำก็ได้
ก็เรื่องอนาคตเนาะ
เอาเรื่องอนาคตตอนนี้เห็ดเดือนให้มันแล้ว
เอาก่อนนะตัวนั้นทำเร็ว
บ่รถถีบนะมันเอาเข้าตารางได้อยู่บ่เอามาเข้าเบิ่งดูเอามาเข้าเบิ่งดูฮะมันวิดอยู่บ่
บ่ได้บ่
ได้ก็เอาเข้าไปไว้อยู่ในตารางฮะ
ได้เอาเขาเลย
ทั้งรถลูกนำฮะ
ได้เพราะว่าเขาได้
บ่วิด
เอานอนลงเอานอนลง
เอานอนลงหน่อยหนึ่ง
นอนลงแล้วเข้าไปแล้วแหละตั้งขึ้นมันสิได้อยู่บ่
บ่ได้
ได้
บ่ได้ บ่ได้ ได้บ่
ได้
เออ
บ่ได้ค้ำมัน
ก็ดีเลย
ก็เสียขึ้นอันนี้เก็บ
เออ
ได้
ได้
นั่นแหละเจ้ามันบ่ได้เจ้าก็เขาไปเก็บไปเลย
เออ หารถลูกสาวคือกันไปเอามา
เป็นเพียงมันก็ได้ ได้อยู่แล้ว
ยังมันสิดีสำหัวคนเดียวนี่
เอามาไว้แล้วจะเป็น
นี่แหละ
มันยังได้
เพราะว่าจอดตากแดดตากฝนตีนมันก็เสียนั่นเด้
ตีมันสิหัวเด้
ไม่ยังอันนี้
เจ้าว่าสิไปโชว์ทิ้ง
ระเบียงเพิ่นว่านี่พี่น้อง
แต่ว่าเอาขึ้นไว้ถึงเพื่อนแล้วแต่เจ้าแล้ว
ข้อยน่ะเข้าใจแบบหนึ่งได้ข้อยบ่ได้เข้าใจว่าสิเฮ็ดแบบนี้ได้
ไม้เส้นตัวนั้นเนาะ
ข้อยเข้าใจว่าสิสั้นแบบนี้สั้นแบบนี้เด้
เออ
ข้อยน่ะเข้าใจเห็นแบบนี้
จะว่าเข้าใจไม่ได้
นี่เด้นี่
การเฮ็ดคือแบบลูกติ่งมันแห้งบ่พอ
บ่พอบ่
มันบ่พอแล้ว
แห้งบ่พอ มันแห้งเปลือง
สองตู้
มันใช้ไม้หลายแน่
อืม
จะไปเห็นแบบนี้เนาะประหยัดงบทำไมเนี่ย
แบบนี้แหละงาม
แต่ก็จะให้เพิ่นเอาขึ้นอีกชั้นพักหนึ่ง
ขึ้นอีกอัน
เออเด้ไม้มันก็เหลือหลายให้เด้หากะสองโต
มันจังอันนั้นแน่
ให้มันสูง
มันจังวิทย์ลูกเจ้า
ลูกเจ้าปานนั้น
เอาต่อเอาก็ได้คือกันบ่
ต่อได้
เอาไม้เส้นนั้นมาต่อเอาไม้เส้น48ต่อรวมเลยบ่ถือขอ
เอาก็ได้ตัวบ่ต่อเฮ็ดในได้สมัยเฮาบ่มีเส้นยาวเลย
อ๋อแล้ว
เฮ็ดในได้ก็เฮ็ดนะหัวสร้างบ่แห้งแม่นหยังก็อันนี้กวบไว้นี่
บอกแกเอาไว้อยู่ในหางมาเมมาเลียโอ้ย
ก็แม่นแหละไว้ให้มันวิดหมาวิดแมวแหละเนาะ
เรา
แบบนี้ก็มันก็บ่
อ่ะ อันนี้จะแม่นปีช้างหมาติดกับแพงกะเลียแหละ
คนก็กินน้ำมามาก็กินน้ำคน
เออโอ้ยก็ดีได้จะคิดได้จะเฮ็ด
นี่ทางน้ำนี่คือการหาบ่อนตั้งสูงๆหรือว่าใส่ตั้งใส่หยังเวลาสิกิน
อันนี้เอาตั้งที่เจ้าเฮ็ด
เออก็กด
ไว้เพื่อนๆนะแล้วก็ตั้งใส่มันกด
หรือสิขึ้นเทิงเฮือนก็ขึ้นอันนี้นะอย่ามาตั้งตากแดดไว้อยู่นี่
ไหลบ่าวลาวขึ้นเทือนเลย
เป็นหยังเฮากินมันสิเป็นหยัง
ไป
เอาตั้งไว้โลดประกาศสอบเข้ามาเด้ซะ
ก็บอกเราขึ้นตั้งอยู่ในเฮือนเด้อขึ้นแหละ
หาตั้งนะมาใส่
เอาตั้งก็ได้
เป็น
เฮ็ดได้ก็เฮ็ดก็เฮ้ยแนวนั้นแนวมันสิง่าย <coughs>
ได้ที่มันเล็กๆน้อยๆเพิ่นก็เอามาไว้ดังไฟ ได้ที่ใช้ประโยชน์ได้เพิ่นก็เก็บไว้
เฮ็ดเป็นตั้งแล้วแห้งคักดีกว่าจะเอาส่วนแป้นนั่นเนี่ยมาห้องกัน
สบายดีบ่าวลาวสบายดี
เอาโดยภายนอกอันนี้
บ่าวนง
โอ้บ่าวนงพาเลาะอ๋อสบายดีคือกัน
โดย โดยโดยโดย
มาเจอกันอีกเลย เนาะเลาะไปทางใดมื้อนี้
เพื่อนไอ้เกิ่ง
อ๋อ
คือสิ
บอลให้ไปน่ะเลาะไปแล้วบ่
อันต้องรอถ้าฝนฟ้าอากาศให้มันลงกว่านี้แน่
ให้มันตกแห้งกว่านี้
บ่ให้บ่ตกเลย
อ๋อ <laughs> เดี๋ยวให้มันตกแห้งกว่านี้
เพิ่นว่าฝนมาฮอดวันที่26
โอ
25ก็สิรู้ผลนั่นแหละว่ามันสิมาส่ำใดค่อยไปหาเพิ่น
้ โดยโดยโดย
โดยโดยโดย
โอเค
คือ
เนาะบ่าวนงก็เข้ามาพี่น้องหานางลอย เจ้าบ่าวนงบ่จักมาให้นางลอยกินหอยดิบนะ
โอ้
บ่
บ่แล้วมันน่ะก็ลุ้นอยู่ว่าผู้ใดสิกินทั้งผัวหรือทั้งเมียสุดท้ายก็กินเบิดฮ้วย
กินเบิด
แม่น
ทั้งผัวทั้งเมีย
ทั้งผัวทั้งเมียก็จักสิว่าจั่งใดน้อเฮาก็
เขาบ่มีของกิน
แม่นบ่มีของกิน ก็เลยขอเลย
ตอกหอยดิบ
สบายดีเอ
เพิ่นสิเฮ็ดหยังบัดนี้ เพิ่นสิตอกตั้งบ่
เฮ็ดตั้งเบิ่งเด้อ
สบายดีสบายดีสบายดี
เออ
เฮ็ดตั้งฝีมือไอ้เกิ้ง
ตอกตั้ง
โอ
ตอกตั้งไป้ตั้งน้ำ
แต่มาเที่ยวมาหากันนี่ก็หลายเดือนเติบแล้วก็สิเฮ็ดมื้อนี้แล้วสิ เฮ็ดตั้งน้ำ
ฝีมือไอ้เกิ่ง
กันได้มีบ่ขึ้น
พูนบอนที่ขึ้น
<laughs> สิหัวซะดอก อันนี้ก็นี่เด้เรือซ้ำนี้พี่น้องเอ้ย
นี่พ่อพี่น้องเพิ่นก็เก็บไว้เรียบร้อยไม้แป้น
ได้ซ้ำนี้
มีแต่ไม้เส้นหนา12เพิ่นว่า แป้นสองชั้นนี่เพิ่นก็เก็บไว้เฮ็ดโต๊ะเฮ็ดตั่ง พอได้นั่ง ในยามพักข้าวพักแพ นี่ตอนนี้ก็ ทางหลังนี่ มีอีกช่องหนึ่ง นี่อีกช่องหนึ่งเนาะ ช่องหนึ่ง แต่ว่าแผ่นหนึ่งพอดีครับพี่น้องเอ้ย
นั่นเด้ตอกตะปูหักแล้วบาดเอ้ยนั่นเด้
พอดีช่องหนึ่ง
เป็นบ่จบ
อันนี้เป็น
จ่าย
นะ
อันนี้
ถอนอก เอาตัวใหม่
และงามเนาะ
บ่ได้แล้วจะต้องเอาออกก่อน
นี่กำลังเรียนเพิ่นก็เก็บไว้เรียบร้อย นั่นแหละบอลเขาสั่ง
สายตาบ่ดีบ่ หรือว่าแนวใด ตอกตะปูก็บ่อยากถืก
เนาะ
ก็อันแน่
สิแลผู้เฒ่าเลยเป็นแนวนี้เนาะ ผู้เฒ่าได้เมียเด็ก มันแนวนี้
17 มันก็บ่ได้แล้วเนาะ ไอ้เกิ่ง 50 เลย ไปไม่เป็นเตะ
มันแตกแล้ว
ชั่วคราวหลายเทื่อหลายมันก็ดำไปเฮ้ย เฮือน
โอ้ เรียบร้อย
เอาอีกใส่ตะปูอันดอกหนึ่ง
เพิ่นเฮ็ดตั้งเลย ฝีมือระดับ
แบบว่าบางทีเราบ่เฮ็ด สมองเราบ่ทำงาน เราคิดบ่ได้พี่น้องเอ้ย
คิดบ่ได้แล้วมื้อนี้จักสิเฮ็ดหยังมื้อนี้
มื้อนี้
จักสิเฮ็ดหยัง สิไปหาหยังมื้อนี้
สงสัยมัน บ่าวลาวบอกหลาย เป่าเป่าหลาย แล้วเราก็ลืมแล้วบาดนี้ แล้วสิเฮ็ดหยังก่อนเราบาดนี้ เรายังงงอยู่
ยามกินจังแล่นหากิน บ่มีของกิน บาดนี้คิดบ่ออกว่าสิไปหาหยังมื้อนี้ มีแต่อยากกินข้าวแหละจักสิหา บาด เอ้ย คือบ่มีหยังกิน โอ้ เฮาบ่ได้ไปหาหยังเนาะ บัดสิว่า
บ่ทันเลยเนาะ
บ่ทัน
บ่ทันกิน
ลูกเมียฮ้องกล้าได้
เรียบร้อย
ไป ลูกเมียก็สิได้กดกินสะดวกสบายบาดนี้
เวลามันเบิด เวลามันเบิดแล้วเจ้าก็ขึ้นไปอัน หิ้วขึ้นมาให้ลูกบาดนี้ น้ำ
โอ้
นี่ก็สบายกว่ากันแล้วบาดนี้
มันก็ดีกว่าเก่า
นี่เวลาที่กดเหรอ จับง่าย
เงื่องขึ้นเงื่องลงอยู่
เบิ่งเฮ็ดอะไรจะเมื่อยนะ
ส่ำนั้นก็ได้เนาะพี่น้อง
แล้วก็ฮู้อยู่ว่าสิเฮ็ดนะ เฮาเฮ็ดสิได้เกิด
โอ้ย บ่เป็นนะ
คิดบ่ออกหยังวะ
เราคิดบ่ออก
คิดบ่ออก
คือเขาบอกแล้วเราก็เฮ็ด
เออ สมองตื้อไปเบิด
คือเราบอกเนาะ สมอง สมองมึน สมองตึก แบบสมองบ่ทำงาน
บ่แม่น
เราก็เฮ็ด
บ่แม่นหลายเวียกได้บ่าวนง คิดบ่ออก
โอ้ คิดบ่ออก
คนป่าคนดงเด้ บ่มีความฮู้ คิดบ่ออก
บ่ได้เรียนหนังสือ
เออ คิดบ่ออก สมองบ่ค่อยทำงาน
นอนตื่นขึ้นมาจักสิไปหาหยัง ยังคิดบ่ออกอยู่
อันนี้ต้องให้บ่าวนงเด้อ มาชวนเพิ่นไปเด้อแต่ละมื้อ
ไปหาอยู่หากินบ่
แม่น ก็ไปหาเห็ดก็ไปหาเห็ดนี่นี่
บ่น้องนี่หาเห็ดนี่เก่งอยู่ หาปูหาปลานี่ยอมแหละฮะ
ก็ต้องไปนำลาว เป็นลูกมือลาว ลาวสิสอนวิชาให้หาปลา
เห็นเพิ่นสอนอยู่มื้อนั้น ติดเข้าใส่ดัง ว้าย ปลามันสิบ่เบิด บ่ติดเข้าใส่ดัง
นี่นะ เด็กน้อยเด้ ติดเข้าใส่ดัง เฮ็ดหัวบ่
โอเค พี่น้องเอ้ย เฮาก็สิได้จบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อเนาะ ขอบบุญขอบคุณ FC เบิดสุขุสุคนที่เข้ามาเบิ่งมาชมเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่น้องเอ้ย อยู่ดีมีแฮง ฮักแพงแบ่งปันเด้อ ถ้าว่าเว้าหลายก็ขอโทษขอโพดขออภัย ถ้าเว้าบ่ถูกหูจังใด เว้าบ่ม่วนจังใดก็ประทานโทษพี่น้องเอ้ยเนาะ ฝากให้เด้อผู้หลักผู้ใหญ่เนาะ คลิปต่อไปก็สิให้เพิ่นไปแก่หินแก่ทรายมาไว้พี่น้องเอ้ยเนาะ สังกะสีตัวนี้คือกัน สิให้เพิ่นไปเฮ็ด <coughs> บ่อนห้องน้ำ โต่งน้ำอยู่หั่นเนาะ